สวัสดีจ้าพี่น้อง อีหล้าพามาใส่เบ็ดล่ะ มาใส่แต่เว็นอยู่พี่น้อง เกือบ 5 โมงนี่แหละ เมื่อวานใส่เบ็ดกบกะหมานอยู่
ใส่แงบ
กบ บ่แม่นใส่เบ็ด ใส่แงบ อีหล้าใส่แงบหลง ใส่เบ็ดหลายก็หลงแล้วพี่น้อง หลงๆ ลืมๆ แล้ว มื้อนี้อีหล้าพามาใส่เบ็ด เบ็ดมื้อนี้ก็ส่ำเก่าพี่น้อง อีหล้าใส่ส่ำเก่า 60 หลัง ขี้กระเดือนกะ
มัน
50 บ่
เบ็ดเสีย
50 หลังบ่ เบ็ดเสีย ขี้กระเดือนใหญ่มันค่อยบ่หล่อน มันค่อยบ่หล่อนดูพี่น้อง ใส่ขี้เดือนใหญ่ กินปุ๊บติดปั๊บบ่หล่อน ไป อีหล้าขออนุญาตไปใส่เบ็ดก่อนเด้อ บัดนี้พี่น้อง ใส่แล้วล่ะพี่น้อง ไป ลุ้นยามกลับกับอีหล้า ว่าสิมาพอโตบ่ รอบใส่แล้ว รอบหัวค่ำ อีหล้าสิหมานปลาบ่ ไป ไปยามกับอีหล้าไป ถึงจะถ่ายดอกไม้ คือแน่นแล้วบัดนี้ เอ้ย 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 ยังอยู่พี่น้อง ใช่ล่ะ คือตึกๆ อยู่ ใช่ล่ะ คือบ่ตอบแล้ว อ้าว มาแต่ปลาเข็งพี่น้อง
แต้มแรก
แต้มแรก ยามกลับ
หมาน
อ้าว เกือบหลุดพี่น้อง เกือบหลุด เกือบหลุด
มินๆ บ่
เออ
ถ้าแต่เว็นกะหมานแต่หัวเว็นเว้ย
อิหยังอะ
นั่นแหละเหยื่อ
เบิ่งพี่น้อง เพิ่นสะหาใจเนี่ย โอ้ย เบ็ด สายกิ้วก็สิเบิดแล้วเด้อ
ไงมีรุ่นพี่น้อง
เอา ดิ้นอยู่พี่น้อง ดิ้นอยู่
ปลาหยัง ปลาหยัง ถอดคันเบ็ดก่อน
เข็งบ่ เดี๋ยวนะ คือมิดเหรอ คือมิด
หลุดแล้วบ่
เห็นอยู่
หลุดแล้ว
ยัง ยัง เป็นเบ็ดตกปลา เป็นขาวๆ อยู่ เห็นบ่ เห็นแต่ปากมัน โตส่ำกันนี่ล่ะคือ โตส่ำตัวนั่นล่ะคือพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่ตัวละ ดูพี่น้องเอ๋ย ย่านหลุดกับปานนั่น ปาล์ม เฮ้ย พี่น้อง
หลุด
เอ้ย พี่น้อง ตัวใหญ่อยู่
ใส่ใหญ่อยู่ดิ
นั่นน่ะ
โอ้ หมานอีกแล้วพี่น้อง
ตัวบักอ้วนเป๊ะเลย
ใส่งามๆ เลิกบ่ ยกโชว์ดู อย่า
แต้มสองพี่น้อง มีแต่ตัวอ้วนๆ
เออ ใส่งามเลยปลามันนี่
ใส่เดียว
ถึกแล้วพี่น้อง คอบ่ เข็ง
เข็งไงพี่น้อง
เข็งใหญ่มาอีกแล้ว แต้มสาม
แต้มหัวค่ำได้นี่พี่น้อง
ครับ
บ่แม่นรอบ2 ทุ่ม
ใช้แล้วแล้วก็ยามลบ
สิมีอยู่ สามรอบ
สองรอบสามรอบก็เศร้า
สามรอบเช้านี่
โอ้ย ของจริงๆอ่ะ
มื่นกับพวกมื่นพี่น้อง เอาเบ็ดก่อน ปลาเข็งใหญ่พี่น้อง ต้องสิขึ้นมาสูงๆ ย่านมันตกน้ำ ตกน้ำยามใดเสียดายยามนั้น
เข็งใหญ่ๆ ดู สับปะนิลน้อยตัวนี้
บ่แม่นสับปะนิลใหญ่ ทางนี้ก็ยุบๆ พี่น้อง
มันยุบ มันก็จะปลาเข็ง
ปลาเข็งใหญ่อีกแล้วพี่น้อง โอ้ เกือบหลุด <laughs> เกือบหลุดพี่น้อง ดีนะอีหล่าดึงค่อยๆ อาหารมา
แต้มหก ตัวนี้ มีจมดิบครับ ไปทางใดเขาฟังบ่ พิงดูบ่ ทุนบ่ สิบ่อยู่ มันอยู่แล้ว เดือดแต่มากเลย <laughs> ตรงนี้มีอาการอีกแล้ว ยังบ่ จูดไปแล้ว
อาการหลอน
<laughs> ตกแตกตกแตกเก้าหลังนี่ เข็ง
ใจขาดพอดี
ใจขาดแล้วบ่
ใจขาดแล้ว
เข็งพี่น้อง อันนี้นิ่งๆ ตุ้มปุ่ม หลุดไปแล้ว
ถืกปลาค่อใหญ่ อย่าเบิดแล้ว เอาพี่น้อง คือปุ่มลุ่ม ยังบ่ ยังบ่
สายสีดึงๆ
กูยังหอย
หอย
โอ้ย หอยมากินมัน
หอยกินปลาบ่ โอ้ หอยกินปลาตาย
หอยกินปลา อ้าว พี่น้อง
หอยกินปลาค่อใหญ่ ไม่น่าเชื่อเลย
ยังกำลังสิใจขาดหอยกิน
หอยนี่โหดเนาะ หอยสลีนี่ เลิกปะ
เอ้ย เสร็จแล้วขี้กระเดียน
หยัดบอดก่อนพี่น้อง นานอยู่รอบยามกลับ
รอบยามกลับหมานอยู่พี่น้อง ปลาค่อสาม ปลาเข็งสี่ห้าแม่ผุ้นพี่น้อง มีแต่แม่ใหญ่ๆ
ถือว่าใช้งามอยู่
มีแต่ไซส์งามๆ พี่น้อง เฮามาลุ้นกันอีกตอนเกือบ 2 ทุ่ม ว่าเฮาสิหมานกว่านี้บ่เนาะพี่น้องเนาะ ไป ไปกินข้าวแลงกันบัดนี้ กินข้าวแลงแล้วกะประมาณเกือบ 2 ทุ่ม อีหล่าก็ออกมายามอีกเทื่อนึง ถ้ามาลุ้นกับอีหล่าเด้อว่าอีหล่าสิหมานปลาค่อใหญ่บ่เนาะพี่น้องเนาะ
รอบยามกลับพี่น้อง รอบแลง
สวัสดีจ้าพี่น้อง อีหล่าพามายามเบ็ดรอบ 2 ทุ่มแล้วพี่น้อง มาลุ้นมายามกับอีหล่าว่าอีหล่าสิหมานปลาใหญ่ ปลาค่อใหญ่ ปลาดุกใหญ่บ่พี่น้อง ไป ไป เฝ้ามายามย่านฝนตก มาพี่น้อง มา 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 พี่น้อง หลังนี้ถืกหยัง เอาดีๆ ดีๆ ปลาดุก พี่น้อง แต้มแรกแหกหมาน ปลาดุกพี่น้อง แต้มนี้คือดิ้นดิ้น
ปลาสวัสดีเนี่ย เอ้า โอ้ ถืกบ่ โอ้ ปลาค่อกำลังมากิน มันสิกินเหรอ
บ่ แล้ว แล้วพี่น้อง หลังนี้ลึกลัก ลึกลักเลยพี่น้อง บักโกงเลยเฮ้ย เอา ไปยัง ไปยัง ไปยังพี่น้อง มาลุ้นมาเชียร์กัน
ไปยัง หายาก ลงไม่เป็นไร
โอ้ย
ซ่อน
โอ้ย อีช่อน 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 อีช่อน
สวย
ใส่สวยเลยพี่น้อง ว้าว
แต้มสอง
แต้มสองพี่น้อง หลังนี้ก็ถืก นั่นดิ เห็นแต่หัวมันน่ะ ปลาค่อ
จะพันขึ้นนี่
เบ็ดหลังพุ่นถืก
แต้มสอง
แต้มสองพี่น้อง หลุดมือได้
แต้มสาม
แต้มสามเลยพี่น้อง
มาสวนเบ็ดข่อย
แต้มใหญ่พี่น้อง อีหล่าย่างไปทางพุ้น บ่ได้ย่างมาทางพี้ ว้าว แต้มสี่พี่น้อง เอาพี่น้อง แต้มมาอีกแล้ว ปลาหยัง ปลาหยัง
คอ
คอใส่ทอดพี่น้อง พี่น้อง นี่อีเข็ง เอา เบาๆ เบาๆ ปลาเข็งตัวใหญ่อยู่ ตัวใหญ่อยู่ หลุดตัวหนึ่งก็บ่ได้เด้พี่น้องนี่ เสียดาย พุ้นน่ะ ตัวอ้วนเป๊ะเลย นี่พี่น้อง หลังนี่ถืกเขาแก้ <laughs> หลังหันหลุดไปแล้ว
หลุดแล้ว สิหลุดแล้ว
เอ้า สิหลุดแล้วพี่น้อง สิหลุดแล้ว หลุดง่ายแฮงแท้พี่น้องเอ๋ย หมานอยู่พี่น้อง ได้แกงใหญ่หนึ่งนี่แหละ ปลาค่อสอง ปลาดุกหนึ่ง ปลาเข็งสามพี่น้อง กะหมานเติบอยู่พี่น้อง ไปลุ้นยามกลับกับอีหล่าบัดนี้ ว่าอีหล่าสิได้แต้มเพิ่มบ่พี่น้อง มีแต่หล่อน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  ไปยามรอบกลับเบิ่งบัดนี้พี่น้อง ไป อารักขาอีหล่ามาบักหลายหนึ่งพี่น้อง พุ้น เห็นแต่ตา พุ้นน่ะ หนึ่ง สอง สาม พุ้น มันสิทันมันบ่ มันยามเบ็ดก่อนเฮาพุ้นน่ะ นี่ถืกแล้วปลาเข็ง ใช่ล่ะ ใช่ล่ะพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่บ่ ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง แต้มแรกเลยเนาะ แต้มแรกยามกลับพี่น้อง ปลาเข็ง มันดิ้นบ่ได้แล้ว มันเมื่อยแล้ว เอา ปลาค่อ ถืกแล้ว ถืกแล้ว นี่ล่ะ นั่นดี ตัวดำๆ พี่น้อง พ่อบ้านข่อยแนมบ่ค่อยเห็น สายตาบ่ดีละ แต้มสองพี่น้อง แต้มสองยามกลับเด้นี่ แต้มสอง ใส่ป่นพี่น้อง มีแต่ตัวอ้วนๆ งามๆ ดับปื้อๆ
เอียนน้อย
พี่น้องกลับ เอ้า ถืกเอียนพี่น้อง แม่นเอียนบ่
บ่
บ่น้อยเด้ล่ะ ตัวใหญ่เติบอยู่เด้ล่ะ
กันเลย
อุ้มดุ่มเลยพี่น้อง ผัดก็อิ่มอยู่เด้ รอบยามกลับพี่น้อง ได้สามแต้ม
แล้วขอมน
ค่อแต้มหนึ่ง เข็งแต้มหนึ่ง เอียนแต้มหนึ่ง หมานคือเก่าพี่น้อง ได้หลายเติบ ปลาค่อกะสองสามตัว ปลาดุกตัวหนึ่ง ได้ปลาเข็งแต้มใหญ่งามๆ หลายตัวอยู่พี่น้อง ก็หมานคือเก่า อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามอีหล้าแหน่เด้อค่ะ ให้อีหล้าถึงพันเร็วๆ แล้วมื้ออื่นเช้าเฮาก็มาลุ้นกันอีก ว่าสิหมานกว่านี้บ่พี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะ ไป สำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ ตลกพี่น้อง ทางหน้า
หมานอยู่ ไซส์งาม คอ
ปกติ
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆ ครับ พาพ่อพี่น้องมากู้เบ็ดครับ ลุ้นนำกันครับ ว่าจะเป็นจั่งใดครับ จะหมานบ่ จะมีโตบ่ครับ ลุ้นนำกันครับพี่น้อง ไปเลยครับ หลังแรกงบครับ ยกบ่ ครับ ดุกครับ ตอนแรกครับ เช้านี้ครับ ปลาดุกครับ นี่ ดุกเลยครับ ครับ นี่คือมาหลุดพอดีครับพี่น้อง งามๆ ครับ ขออนุญาตเก็บครับ ต่อไปครับ หลังนี้ครับ เฮ้ย เจอหนึ่ง เอ้า ตายแล้วครับ ขาวจุลุ เอาแล้วครับ แต้มสองมาแล้วครับ ขออนุญาตเก็บครับพี่น้อง มาหลังนี้ครับ มีอาการนะครับ เบ็ดกง อยู่บ่พี่น้อง นี่เป็นไรอยู่บ่ ก็บ่อยู่ครับพี่น้อง ไม่ถือปลาเข็งพี่น้อง ยังไงอยู่ ตายแล้วพี่น้อง ตายไงอยู่ ตาย ได้ตั้งแต่หัวค่ำพอแล้วครับ เก็บครับ นี่มีลุ้นครับ ดึงๆ ครับ คอครับ ชัดปนครับ แต้มที่เท่าไหร่แล้ว แต้มที่ 5 ครับ เก็บครับพี่น้อง นี่โดนแล้วพี่น้อง นี่อีกแล้ว ใส่ปนครับ แต้ม 6 ครับ ช่อนครับ งามครับ ขออนุญาตเก็บครับพี่น้อง อันนี้มีลุ้นพี่น้อง เบ็ดจมแล้วครับ ปลาไหลหรือปลาอะไร อยู่บ่ หรือบ่อยู่ ตายแล้วพี่น้อง อยู่ อยู่ โอ้ ดุกใหญ่พี่น้อง ใจงามขนาด ตายแต่โดนบ่นี่ ดุกไซส์ใหญ่ๆ ครับ เสียดายครับ ตายก่อน เก็บคือเก่าครับพี่น้อง พี่น้อง พอได้ป่นอยู่ครับ ดุกสองคอ สามบ่ สี่ คอสี่ เข็งหนึ่ง เจ็ดแต้มครับ พอถือว่าพอได้ป่นอยู่ยามเช้า แล้วคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องอีหล้าพาหาคือเก่าครับ กดกระดิ่งนำเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนครับ เฮาลงคลิปซุมื้อครับ ใหม่ๆ ของเฮา ครับ มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนครับ งามเช้านี้ครับ